ครับสวัสดีมิตรรักแฟนมันทุกคน ขอต้อนรับสู่การกินผมอีกครั้งหนึ่งในคลิปนี้ ในตอนนี้ ผมก็จะนำเสนอเมนูรวมมิตร ทุกอย่างที่กินทุกวัน เมนูรวมมิตรของผมวันนี้ก็คือมี ปลาทูน่าผัดพริก ทอดหมู หมูสับทอดมันแล้วก็ น้ำพริก ตาแดง ไปซื้อมา ในราคาที่ถูกมาก50 บาทหมดนี่50 บาท โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา กินกันดีครับหิวแล้ว มา กินกัน ก็หมดไปแล้วนะครับสำหรับการกินวันนี้ครั้งนี้ก็ ขอบคุณทุกคนที่ อดทนดูจนจบเลยนะ ต้องขอบคุณมากเลย คลิปนี้ก็ เดี๋ยวแป๊บ มา โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะพอแต่เพียงเท่านี้ แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปต่อไป คลิปต่อไปนั้นจะเป็นคลิปตลกคลิปกินหรือคลิปอะไรนั้นก็ ฝากไว้ด้วย อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังมาโดยตลอดขอบคุณมากครับ ขอทุกคนมีความสุขขอทุกคนปลอดภัยในโควิด -19 เมื่อไหร่จะหายได้สักทีวะ ไปละสวัสดีครับไป แล้วเจอกัน คลิปต่อไป